สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องตามใจฉันค่ะ วันนี้ป้าพรมาอยู่ที่นี่เลยนะ ครัวเอ่อห้องอาหารนะ ห้องอาหารคุณสาหร่ายนะคะ คุณสาหร่ายนี้อยู่จังหวัดชุมพรนะคะ อยู่อำเภอท่าแซะนะคะ อยู่อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรค่ะ คุณผู้ชม ก็อยู่ที่นี่เลยนะ ครัวคุณสาหร่าย ครัวคุณสาหร่ายนี่จะกว้างมากคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าใครได้เดินทางมาทางภาคใต้นะคะ ก็น่าจะเกือบทุกคนนะที่ต้องแวะรับประทานอาหารเช้านะคะ เพราะว่าที่นี่เขาสะดวกมากก็ตรงที่ว่าเขามีห้องน้ำไว้ให้เราอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำได้ด้วยนะคุณผู้ชมที่นี่นะคะ ความกว้างมากเลยนะคะ แล้วก็ให้ดูบริเวณ มีห้องละหมาดด้วยนะคะที่นี่ โอเคคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมเข้าไปชมในใน เอ่อห้องอาหารของคุณสาหร่ายนะคะว่า เป็นแบบไหนนะคะ อันนี้คือบริเวณ ลานจอดรถด้านหน้านะคะ ลานจอดรถด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ คุณผู้ชมนี่เลย สงสัยตรงนี้จะเป็นไฮไลท์เขาแน่เลยเนี่ย ก็ เข้าไปก็จะเป็นบริเวณที่ เอ่ออาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันค่ะ มีที่ขายของฝากของที่ระลึกนะคะ มีเสื้อผ้าให้ด้วยนะคะ นี่จะเห็นว่า ก็จะมี เอ่อกรุ๊ปทัวร์นะคะ มาแปรงฟันล้างหน้าแปรงฟันกันพอดี นะคะ ก็จะมีพวกเอ่อรองเท้าก็มีนะคะคุณผู้ชม ใครเดินทางมารองเท้าขาดซื้อได้ค่ะ ทิชชู่อะไรอย่างงี้นะคะ ของฝาก ของฝากก็มีพวกกาแฟอะไรก็มีนะคะคุณผู้ชม อืม ของฝากเยอะอยู่ค่ะ และนี่ก็จะพาเดินเข้าไปบริเวณในร้านของครัวคุณสาหร่ายนะคะคุณผู้ชม อันนี้ผลไม้ สามสิบห้า สามแพ็คร้อยนะคะ ผลไม้ โห ของเยอะมากค่ะคุณผู้ชมคะ อันนี้คือด้านบน โห ของฝากสุดยอด มีอันเมื่อกี้นี้ ตรงนี้อีกของฝากอีกจุดหนึ่งนะคะคุณผู้ชมคะ นี่เป็นของฝากอีกจุดหนึ่ง มีไข่เค็มค่ะ ไข่เค็มไชยานะคะ ของฝากตลอดเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นอาหารเขาก็จะเป็นพวกข้าวมันไก่ข้าวหมูแดง ผัดไทยอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็น อินทผลัม อินทผลัมนะคะคุณผู้ชม น่าจะเป็นพันคาราด อืม อ๋อ เด็กเล็ดนัว เด็กเล็ดนัวค่ะ คุณผู้ชมคะ ก็ ข้าวไข่เจียวอะไรเขาก็มีนะคะ เขาทำเสร็จ อ่ะ แล้วก็นี่ก็เป็นของฝากอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม ที่นี่ของฝากเยอะมาก แล้วก็บริเวณอาหารเขาก็เยอะค่ะคุณผู้ชม อืม ไม่ บริเวณที่นั่ง อ๋อ แถบนี้จะเป็นพวกก๋วยจั๊บ นี่ค่ะ พวก อันนี้จะเป็นข้าวแหละ ข้าวอาหาร อันนี้เป็นก๋วยจั๊บนะคะ ก็ขนมจีนน้ำยาปักใต้ <chuckles> ที่นั่งก็เยอะมาก ละ ใหญ่ ใหญ่จริงๆค่ะคุณผู้ชมที่นี่ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมถ้ามาทางใต้นะคะ เอ่อ แนะนำ แนะนำนะคะ คุณครัวคุณสาหร่ายนะคะ แนะนำให้แวะ หาอาหาร ทานให้เรียบร้อยก่อนนะคะ จะได้ไม่หิว ตู้ เอ ที เอ็ม ก็มีเสร็จเรียบร้อย นะคะ จะเอาแบงค์ไหน จะเอาแบงค์ไหน เลือกเอาเลยค่ะ ซื้อไปแล้วก็ตังค์ไม่พอก็มีบริการ เอ ที เอ็ม ให้เราได้กดนะคะ นี่ คุณผู้ชม เยอะมากเลยอะ ไม่รู้จะซื้ออะไรดีเลย เยอะ เยอะ เยอะจริงๆ ขนมหม้อแกงก็มี วันนี้ป้าพรกินข้าวต้มปลาแล้วกันนะคะ เขามีหลายอย่างนะ ก็มีข้าวต้มปลา ข้าวต้มหมูแดง ข้าวต้มหมูกรอบ ข้าวต้มกระดูกหมูอ่อนนะคะ แต่ว่าวันนี้ป้าพร ข้าวต้มปลาแล้วกัน นี่ ยุคนี้ยุคประหยัดนะ สั่งหนึ่งถ้วยมา แล้วก็มากินด้วยกัน ไม่ใช่ กินไม่หมด <laughs> เรื่องของเรื่อง <laughs> เรื่องของเรื่องคือเรากินไม่หมดนะคะ เราก็สั่งมาแล้วเราก็มาแบ่งกันกินนะ มีอะไรเราต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งกันกิน <laughs> คุณผู้ชม น่ากินอยู่นะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมหมดแล้วค่ะ ก็คนละครึ่งนะคะ คนละครึ่ง ก็คือ เอามาแล้วมันทานไม่หมด ก็ต้องแบ่งกันคนละครึ่งแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมก็โอเคเดี๋ยว ไป ก็ บรรยากาศในร้านนะคะ ก็นั่นแหละ ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างละ อ่า ห้าสิบบาทอะค่ะ ราคา ห้าสิบบาท ก็ อิ่มกันไปตามๆกันนะคะคุณผู้ชม ก็เดินกลับแล้วค่ะคุณผู้ชมคะ ก็ที่นี่มี ของฝากเยอะแยะนะคะคุณผู้ชม ถ้าใครกินอิ่มแล้วก็ซื้อของฝากกลับได้นะคะ นี่อะไรเนี่ย โอ้ มี มีขนมไอ้นี่ด้วยอะไรนะ เหมือนจะเป็นเค้กทุเรียน นะคุณผู้ชม แล้วก็ใครที่ชอบรสชาติของซาลาเปาทับหลีที่นี่ก็มีนะคะคุณผู้ชม อืม ซาลาเปาทับหลี ป่ะ เสร็จเรียบร้อยอิ่มกันแล้วนะคะคุณผู้ชมคะ ก็ขอบคุณคุณผู้ชมนะคะ ที่เข้ามารับชมและติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์ด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้บ๊ายบายแล้วค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ